น้อยไดบ้างแม่ปลาเชียอันนี้สบายดีสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องการยินดีตอนฮับทุกท่านเ้าซูซองของบาลีอีกคือเกาคือเดิมเนาะกามาพบมาพกก่อกระเพาอีกคือเกาคือเดิมพ่อแม่พี่น้องสองคนเท่านะครับบาววันตอนนี้เขากําลังจะออกเดินทางไปส่บาวันไปนบานผูสุ์เทนป้าเป็นบานที่ว่า ไกแล้วก็อยู่นอกที่สุดเลยพ่าแม่พี่นอ้องอ่าแต่รถเชือเขาเอาแต่รถจักรมาเนาะนั่นแหละใส่แต่มอเตอร์ไซค์มาแต่มืนนีหันมันมีเครื่องได้น่อยหนึ่งเขากับสองคนสุดแล้วหันคู่ดอยมาช่วยเอารถจักรมาได้เนาะแบงกกันพลเล็กพลเรอยมาแต่ว่าสุดนีหันคู่ดอยกับบ่ว่างเนาะทางดำบอลา่ากับบ่ว่างกับมีแต่สองคนอ่าเข้าเขากันเลยว่าจำเป็นต้องได้เอารถย้า่มาเนาะเ <c oughs> พราะว่าไปเบิ่งชิลรถไปรอทาง เพราะว่าเส้นทางแถวบานนี่โอ้สุดโหดพ่อแม่พี่น้องเนะาะก่มันมีเข่าสารเด้เอาก็เลยว่าเอารถจักรมาบ่ได้เนาะมันบรรทุกหนักกะเลยว่าเอารถใหญ่มาเบิง่งเนาะก่จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปบ้านผู้สะแทนเนี่ยบรรยายนองเฮาเนาะอ่าบรรทุกเข่าสารนึงกระซอบเนาะแล้วก็มีเครื่องอยู่ในหัวรถทันออกเนาะเขาจะเดินทางเข่าไปบ้านผู้สะแทนไปหาครอบครัวของอ้ายลาวบีที่ว่าเพื่อนนั้นมีลูกกันหกคน เ้วก็เฮือนห้างห้างครับเนาะก็ดีว่ามีผู้ย่ใจบุญเพื่อนนั่นสรงสารเด็กน้อยเนาะยากทรงเป็นข่าวสารอาหารแห้งมาาหกับเด็กน้อยลูกของเพื่อนนะไปกินเนาะแล้วก็ไปกินก่ายามยากยามหิวนะกะจะได้ครบได้กินก่าโอเคเนาะเป็นอะไรเครื่องจะมีอย่างใดแล้วกัผู้ย่าจบุญคือท่านใดก่าเข้าไปติดตามครับชมได้พร้อมๆกันเนาะโอเคเขาออกเดินทางกันต่อพ่ออม่พี่นนอะคนทางเขาอีกย่างยาวไก่เนาะ กัเนาะตอนนี้เฮาก็เดินทางมาหอดเป็นทีเรียบร้อยเนาะกลับมาอวนมาแล้วก็ไม่เห็นน้องๆเพื่อนกำลังตากแคมนี่อยู่เนาะตากแล้วก็หูดพร้อมเนาะอ่าทั้งนี้ก็คือน้องปลาปลาเชียน้องปลาเชียก,ก็กำลังผัดแคมอยู่เนาะปลาเชียย้อนยงนะนย้อนยงมันนะย้อนยงมันนะ สบายดีแม่ผู้นี้ฟอมยอยงไหมฮัมยอยงยอยงไปไปไปสบายดีไปเด็กน้อยเป็นกำลังฟัดแขมนู้นนี่เพื่อนมาเก็บแขมมาซื้อแขมนะอ่าเด็กน้อยหูเวียกเนาะเบ้าวเนาะเด็น้อยได้บ้างไหมปลาเชียร์ อันนี้มันชิมวัวะชิมวัวะนี่นี่สองคนแล้วก็ผู้นั่นกับแม่นอ้องแต่ว่าเขาลืมซื้อแล้วแม่น้องไปเชียรผู้นั่นกับแม่น้องเจ้าอ่ะแม่นาะแม่น้องมือนันมานตาน้องใส่ชุดม่วงโออ็นตัวชุดม่วงนาะแม่นใส่ชุดม่วงพากันยี่แคมอยู่ phát thôi ngồi việc u cánnhé bố mẹ phi nô phát thôi nhỏ zoom với à đồi đồi mẹ bảy nhàng mẹ bảy mẹ đấy chế tao hâu บบฮู้ว่าไปทังไดนอายฟังโม่งบ่ได้อายฟังได้น้อยหนึ่งจีเปา้ใหลาวลาวจีเปาอ่ะจีเปาเอาถามเบาภาษาลาวบ่น้องก็ว่าเบาบ่ได้เนาะน้องอยุปปอยังล่ะไปกันดาวปออัจีปอซองอ๋อน้องอยุปปอซองเนาะเบาลาวได้น้อยหนึ่งเนาะ โดยแบบนเนานะสอง đôi เนอะลองเบาหนูโดยหายโดยน้องยังบ่ <laughs> เข้าใจาป้าตัวดอกแคมติดหวดัวมืดบ้างนู่งอันนี้อันนี้ติดหว <laughs> ดัวดอกแคมติดหวัวน,น้องมืดเนอะอ้าเท่าตอนนี้ฮันบูว่าพอแม่ไปทั้งใด เนี่นเฮือนเพิ่นเก่า,า่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นจะประมาณนี้เลยโอ้ถุยๆเนาะเพิ่น,นกำลังหูงขา้าวเบิ่งเนาะเสือเป็นอยังกระพาดอยู่ตามนี้แหละเพิ่นกำลังหูงข้าวได้เนี่นนเพิ่นหูงข้าวให้กินเออเน,นี่ย วันกินขา้าวกินน้ำหงุงข้าวหุงยางนะเวลากินข้าวก็คือใส่ไม้แปดในไม้ไมไมตรงนั้นเนาะเพื่อนมาตักให้ทาเขา้าวตอนนี้น้องเพื่อนก็นตัดแขมม้าน,ะนมานี่แหละแต่ว่าแม่ของน้องไปยุ่งสบายดีแม่ของขกระจกไปยุ่งอ่ะเพื่อนก็นอ่ายเาเนาะเออถ่านหน่อยอยู่นี่ ตอนนี้เขากำลังอาลอดถา,พาพเ,เพิ่อนมาพ่อแม่เพิ่นอาจะมาบอะกาเนาะตอนนี้หั่นเขากาซอชามอาทานน้องๆแล้วก็ทางชาบานเนาะก็คือพ่อแม่ของน้องๆไปตัดดกแคมนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะกาตอนนี้ก็เป็นตอนแรงแล้วเขากับบู้ว่าเพื่อน,นจะมา เวล,ลาใดจะมามือจะมาทำวอนะระยะทางที่เทามากอะมันก็ค่อนข้างที่จะไกลแดดเท่ากันเลยว่าจะเอาใหอยน้องเลยเนาะใหอยน,น้องเลยแล้วก็เข้ากันจะได้เดินทางกลับนะเนอนพ่อแม่ไปนอนพอเส้นทางที่เทามาเนี่ยโอ้ถูกซึ่ยอดเลยนะเดินทางมีแต<ช><ญ>่น้องน้องสามคนอยู่นี่เนเานะเฮ้ยซาซิล่าเนี่ยเพิ่งจะเสระ

ถ้าไปยุบไปบดาอานขนมใ้กินอันนี้ใบใไว้ใบใไขเข่านะอยอัไนฮะบุดถดถทกันเอาปัดถถึงนู้นเนะอาบจับหาข้าเจ้าจับกล่องให้นาอจับจแบบนี้เลยทายเอายเอาคนเอาอาคนเะข้าใจ เดี๋ยวนี้หามันเห็ดเั้เดี๋ยวนี้หาอันนาองหน่อยมันจับกลองไปหอมมันนักอยู่เดียวกัน่อยไปมาเลยมาลงเลย มีเสิยงยั่ไนให้ได้ฮะทุกทักลวงขอบใจเด้อให้น้องน่อยเพิ่นจับกล่องให้ถือกล่องให้เนาะอันหนูเอามาเลยปากระปองกับยุธงยางใครเด้อ น่ะฟาทางมานุแตกบ่แตกดิแตกบ่แตกมันตกออกมาได้เบ่งแต่ทางไ่แม่เไข่จนออกมานอกเลยไปกนม่ออกบนนั่นเลยออกบนนี้ไได้เลย เลยทางมันดีพดไขออกมาเลยแล้วม <If> ันเดือดจ่อมันเดือดแตะบอกบ่เหลือมันทางมามันโยกไปโยกมาโยมันแบบไขข้าวสาลีใส่เลยดีแต่บ่แตกนนั่ะ Ê okay. mùa, mua mua ấy dầu pima yà dầu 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 yà, móng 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 Bà móng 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 เพิ่นอายนะน่นั่งนั่งพี่มั้ยเอ้นั่งพี่เลยนี่ยภาาเนี่ยาษากับมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอายภาเนาะแม่เลยภาษาีฮะนับีนับปีาษานับี จะมัวจะมัวอ่าย okay. ังลูกก๊กลูกก๊กบ่อยู่อ่าจเจ้าไปไปใส่ก็ไปตัดแขมขึ้นกันพ่อแม่ก็ไปอ๋อมือเนี้วห้ามานบ่เห็นพ่อแม่ของน้องๆพ่อแม่ของน้องๆกันไปตัดดอกแขมมาขายเนาะนี่อันนี้แหละเรือได้สามคนแล้วก็ผ้ากันหูดดอกมโนกแล้วก็อ่าจะได้ขายเนาะ เอาเครื่องมามือนีมีอยู่ข้าวสารเนาะข้าวสารแล้วก็มีมีสองแก๊สก็มีไข่อยูสองแตะแล้วก็มีปลากระป๋องสองแพ็กปลาเธงมือนีหันพ่อแม่ของน้องๆอันปรยูเขาประดิษฐลงกับเพลินซำเนาะพูดเอาไว้มันไฟใหม่เราหน่อยเนี่ยไฟใหม่เรา ไครใหม้เพราะหม้ติทำไมเดี๋ยวขนมให้น้องนอนกินกันอ้าอถูกนอจีนอนอจีนอนอเอาว่ดเจ้าเด้เนอะขอบใจเนาะเพราะว่าเจ้าแปลว่าขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนอ่ะปาลีเนาะแม่นั่นอ่ะขอบใจเลยโดยโอหน็บบำรุงงาม เอาเลยเอาเลยปลาเสียด้วยก็กินเลยปลาถูกมือเพิ่นจ้าพี่น้องเป็นเห็ดนั่นดอกนั่นล้นเชื้อหัวคนบุคายหน่อยแต่นี่บุคายอ่ะคายบูอะไรเนาะบูบักคายบักคายดอกเข็มไหมพี่น้องฟ่ดฟาดลูกเชื้อหัวคนน่ะนโมต่านโมต่าจิมจิโนอ่นโมต่าน้โมอตา กินขนมเนาะน้ำหมดตากินขนมพ่อแม่ทามากินเข่าแล้วบอลนี่แหละกินแล้วไปสัมน้องๆเพิ่นอยู่เฮือนท่าอันเด็ดด็อกแคมเนาะส่วนพ่อแม่กับอไอันไปนั่นเนาะไปตัดเนาะอ่าเมืองเรากินแซ่บเลยมัวนี้น้อยตอนปาดตถุ แซ่บบ่วัดเจ้าเด้เขอบใจเด้อโอ้ขนมมือใจเห็นเราเฮากับบุษางจิลมเพิ่นบุษางจิลมน้องๆเพราะว่าน้องๆกับเบ้าภาษาลาวบุกคอยได้เนาะ ยื yeah. mhm. ü, yeah. ้อแสงเออเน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 มาแล้วมาแล้วซีอย่างก่อนลืมแล้วเซงเซงมาไปมาพี่มาหายไหมเป็นไอโก๊ะเขาเรื่อบุเมนน้อบุเมนไอโก๊ะยังมีผุนอยูพี่อาเป็นเป็นลินมาเนาะเซงมาพี่เซงมาพี่ไหมมาไปมาไปบุไอ้บุไอ้หน่อยบุไอมาไปเออนั่งนี่นั่งนี่เป็นลินมาเนาะเพิ่นไปลินมาเออสบายดีได้เซ็งเออน้องไปยังมาเด้ ขอบใจด้น้องไปยังมาเลยไปลินมา <c oughs> พ่อแม่ไปยัง <c oughs> น้องน้องยุปศีแล้วมันนะ้งน่ะน้องว่าภาษาลาวใดอะใ <c oughs> ดน่อยหนึง่ง <c oughs> พ่อแม่ไปยังน้องบุ้ <c oughs> บุสองศีเดี๋ยว <c oughs> นี้ยังยังสองคนเนาะสองคนเบยุนนี่ลูกของเพิร์นบบยุนนี่ยังสองคน น no> ี่เช่งเข่าหนาเทารูมกับเชงหนาเจ้าหมูดีกว่าหมูปลาเชงใหญ่กว่าหมูเช่งนี่พอแม่มาเราบอกพอแม่เนี่ยผู้ย้ายจะบุญเพิ่นซื้อส่งเงินมากแล้วก็ซื้อข้าวสารหนึงก็ซ้อบเนี่ยอันนั้นข้าวสารเนี่ยนี่พอแม่มาเราบอกพอแม่เนี่ยแล้วก็เนี่ยมีมีนี่ซองแก๊สแล้วก็มีไข่สองแตะ แล้วก็มีปลากระปองได้เนื้อเซ็คเนื้อบอกพอ่อแม่เนื้ออ่าเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นบ่อยูอ่แล้วก็อ้ายเจา้าผู้นึงได้ไปใส่ไปไปตัดนี่คือกันอ่ะอ้ายเจ้าก็ไปจะไอ่ก็ไปลิ้นดิเพื่อนบูว่าลวลาวหนาะตามเบิ่ง <c oughs> อ่า เนี่เซ่งขอบใจพ่อแน่ใจบุญพ่อแน้อ้วเจ้าพ่อแน้ไหมเออเอาเจี๊ยวเจี๊ยวมั่วขอบใจพ่อแน่ว่าเจ้าเออเอาอ่าปาลี่เออโดยเอาปลาเชี่ยงโดยเนี่เราจะนองกันพากันเก็บอันนี้เมียนไว้เนะเอาไว้เอาบู้วะจีใบบนเลยว้หน้าเนี่ยนะเนาะเนาะเออเก็บเมียนไว้ซูพ่อแม่กินพ่อแม่เพิ่นไปตัดดอกแคมเนาะพ่อแม่พี่น้อน ออ,ลอมล,ลอมแอมแลมเอากับเร๋สาสงกิโลมกับน้องเพื่อนกาอ่าระบบผู้มเไอเชงอันเงินที่อ้ายซื้อเครื่องมาให้น้องในมือนอีเนี่ก็คือมีผู้หญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นอยู่สหรัฐเพิ่นอ่าก็คืออ้ายฮักของเฮานี่แหละและเพิ่นให้บ็อกสิรูของเพื่อน อ่าผู้ที่ส่งเงินมาเนะี่ยก็ผู้ที่หนึ่งก็คือท้าสุริยันผู้ที่สองก็คือท้าอนันดาผู้ที่สามก็คือท้าการัญญาเด้ออันนี้ก็คือลอายซื้อผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นส่งมาให้น้องๆเน,น,นะอันนี้เนี่ยมีข้าวสารหนึ่งก็ซออแล้วก็มีอ่าตามที่เอาเห็นนี่แหละเอาเพราะท่นก็เก็บเมียนไว้เราไอายก็จะได้ก้ดดากวเราเนะี่ยไอ้ก้าวคนเนี่ยเอาผ้นนะา,าน้องเมียนไปไว้ ถ้าน้องเมียนไว้เออแค่ถุงยางไว้ก็ได้แค่ถุงยางไว้ปลาเสียสวยเซ้งไหมสวยเซ้งไหมสวยกันสวยไอ้ไว้เอา๋อตุ้งยางใช่ไหมไมาใช่ เ้อาๆใบในบอนบอนนอนคนแหละในบูว่าเพิ่นไปเส่นไห้เงี้ยในปนองใบในบอนนอนเลยนะไใบในเลยโอเคไม่ขุดกับบูบู้เนาะว่ามันจปลอดภัยหรือบ่วพงไม่พี่น้องเพราะว่าเพื่อนเพิ่นกับบุ๋มีฝ่าดังเที่ยวเห็นกันนั่นแหละแล้วมาเมื่อนี้กับเบื้อเห็น ทั้งพ่อแม่นีเยพี่นองเตอนนี้กให้ทางบาบนเนาบาอวนพ่อแนะนำบอลใบนะเอาเครื่องใบเดี๋ยว เด็กหนุอยมาบ้ากหลายๆเดี๋ยวแจกขนมกันแจกขนมเด็กหนุอยกันเนาะพ่อแม่พี่น้อนนะมากินขนมมามาไปเอ้ยเอาเอาเอาลูกวัดเจ้าได้นเนอะวัดเจ้าไดะวัดเจ้าไดะวัดเจ้าเนี่ เฮดเบิร์กวัวเจ้าเบิร์กวัวเจ้าเพิ่นบ่สร้างเออบอกไหมพอกแล้วไหมฮะเอาไหมเอานะเอาลูกวัเจ้าโดยโอ้บระงามเอาครับวัเจ้าเด้อเน่โดย มาไหมลูกมาอ้าววัดเจาด้าเด้วัดเจา้าลงเห็ดเบิ้งขอบใจอ่าโดยต้ยคำหูกันเนาะเอ้ยยังผุน,นีบ่ได้อะเอ้ามาไหมมานะักลูกมาไหมอ่าโอเคอู้บกกูประกำงามเนาะมาลูกมาไหมวัดเจ้าเด้เนอโดย

อวดเจ้าได้โดยอวดเจ้าเข้ามาวดเจ้ามันขอบใจเนะะาะเอาไหมสองคนเนาะสองคนเอาให้น้องเจ้าแดนเนอร์โดยมาไหมมาบ่เอานั่ผู้ใดผู้ใดมาเอาเอาเลยโดยมาไหมผู้ใดเข้ามาได้ละมาไหมมาอ่ะ ย่้ยมาอันนั้นได้ละผุ้นั่นได้ละมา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 เเจ้าเด้เกดเจ้าโอ้ยหนีเลยมาละไผยังบ่ได้ข้ามาเอาแม่มาเอาแม่เจ้าหน่ะเอ้าเบ้าเอาบ่เอาบเอ้าเอ้าเอ้า ขอบใจนะโดยโอเคได้เมื่อทุกคนเนาะได้แล้วเนาะมันนี่นะเดี๋ยวเห็นคนอยู่พูนเฮ็ดย่างเฮ็ดย่างกันอ่ะฮะอย่างง้อเอากินขนมอ่ะโดยเนี่ยบลูอกลูกจาวานอ่ะ

อัดเจ้านะครอบใจนะโดยเอ้คำหูนน้เนานะมดเนาะปลาทาั้งนี้เพิ่นก็นกำลังเก,ก็บเมียนอาหารการกินเพิ่นอยู่นี่เนาะพลาแม่พี่น้องสภาพเพลินซ่านบ้านสองของเพิ่นเนาะกาจจะประมาณนี้เลย เมเนียนเฮามานบ่เหเนอ่าพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนเนาะเพื่อนพากันไปตัดดอกแคมมาขายเนาะพ่อแม่พี่นอ้องพ่อด้ซื้อข้าวซืนะ้อน้ำากิเนาะอยู่แต่เด็กน้อยสี่คนเพื่อนไปวุงเฮียนเพื่อนก็นเลยบ่ได้ไปตัดดอกแคบ์นะพ่อแม่แนเ่เบิ่งพ่อแม่พี่นอ้องเนาะฝ่าหือนเพือนโอ้ตู๊ตต หลังคาแต่ก็บ่ต้องเบาหอดเลยเนาะ,ะนพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่มีหญ้าเลยเนะาะโบ่นอนเพิ่นเพิ่นก็จะบังแบบนี้เนะาะแล้วก็นอนน้ำกัน8คน,นพ่นอแม่พี่น้องพายางเอากระสอบเกานะ่าเนามาปกมาบังไว้ในข้าวสารเฮามาให้ก็บ,บ่ฮู้ว่าอ่าเพิ่นจะไว้แนวใด้เนาะเพิ่นก็ป้าจังนั้น เอาไว้พอแม่เพิ่นมาเพิ่นก็จะอันน่ะเมียนตื่มเท่านึงเนาะอืมถูกหนักหน่วงเนาะโอ้อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะตอนแรงๆมาเริ่มหนาวเขาเนาะอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวเนาะฝนตกอด่าเขากล้าผู้ใดเลยหยานฝนตกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฝนท่าเข้ามาเนี่ยป้าโถ่นทุ่นทุสุดใจเลย ตอนนี้เป็นเครื่องเป็นครองเราก็ได้มอไปครับผ่านน้องๆเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยนะก็คือยุทงกัน4คนนะกะสำหรับคลิปนี้เนาะ่อแม่พี่น้องบาวลีกะอ่าก็ต้องขอขอบคุกขอบใจเนาะสำหรับผ้ใหญ่ใจบุญ,ญ,ญที่เพิ่นโซงเงินมากก็คือเป็นไอหักของเขาแล้วก็เพิ่นให้ออกชื่อเป็นลูกของเพิ่นเนาะก็คือ้ใญญ่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่อนอให้ใส่ลูก สี่รูของเพิ่นก็นคือ1เท่าสุริยัน2เท่าอนันดา3เท่ากาลัลยาเนาะสามคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องลูกเพิ่นก็ต้องขอขอบุญขอบคุณเนาะขอขามอบกับใจบุญย้ายใจบุญที่ส่งเงินมาให้เนาะเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ขอให้เพิ่นจนจงประสบเพื่อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะอ่าคิดสิ่งใดกระทำสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนานอนรับก็บขอได้เงินหมืน่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสน แบนมือกัคอยแดงเงินล้านเนาะสาธุและกาพิเศษพิเศษเนาะบาลีก็ต้องอ่าขอขโมกขับใจอีกเจน,นึงอ่าคุณยายใจบุญที่อ่าเพื่อนนัน่นได้แบงเงินของเพื่อน,นเนาะไอเฮาเติมน้ำมุกน้ำมันเนาะไอเฮากับเบาอ้วนไปเติมน้ำมันอาหารสิบดอนเนาะแบงกันเนาะก็ต้องขอขอบุญขอบคุณเพื่อนหลายเนาะกนี่แหละโลตามาเนาะ่อาได้บรรทุกเครื่องมาเนาะคนทางเที่ยวมาก็าโอ้โถ่งสุญญ์ย้อนทุลากาักกันดานแห้ง ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะบาวลีกับบไดายโอลมกับพ่อแม่ของน้องๆเพราะว่าเพิ่นไปตัดดอกแคมเนาะบ่มาเทืยนนี่ทั้งน้องๆกับเฮดแบบนี้ท่าแหละแบบถูเอาเอาดอกแคมออกนาะแล้วก็ไปทายนะกับบไดายเฮดเนาะกับสำหรับคลิปนี้บาวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนมาจะเป็นคลิปใดไรอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิม สำหรับคลิปนี้เขาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี